เดี๋ยวกินไหมครับ เดี๋ยวไปดูวิธีทำกันครับ เดี๋ยวผมขอตัวไปกินก่อน
สามเกลอ เหมือนเครื่องพะโล้อะค่ะ ผงพะโล้ค่ะ 2 ช้อนโต๊ะ น้ำตาลปี๊บ 2 ช้อนโต๊ะ เกลือ ซีอิ๊วขาว 2 ช้อนโต๊ะ ซอสปรุงรสฝาเขียว 2 ช้อนโต๊ะ ซีอิ๊วดำตามใจชอบ ใส่น้ำให้ท่วมหมูเลยค่ะ น้ำเดือดแล้วใส่ผักกาดดองเลยค่ะ ตุ๋นมา 2 ชั่วโมงจะครึ่งละ เนี่ย หมูสามชั้นตุ๋นผักกาดดองค่ะ พร้อมเสิร์ฟ
โอ้โห กินมาเลยเนี่ย หวานเจี๊ยบนะครับ สุดยอด